สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำเพแกตลิงกับผมคุณอานนท์กันอีกเช่นเคยครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกับปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกหลังดู Gundam Breaker Battlogue ชื่อรอบนี้น่าจะอ่านถูกแล้วนะ คำเตือนคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกหลังดูฉะนั้นนะครับเนื้อหาบางส่วนเนี่ยอาจจะมีการติดสปอยมานิดๆหน่อยๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็แนะนำว่าไปดูก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าใครที่ดูแล้วนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าเป็นอะไรยังไงแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าดราม่ากันนะครับผมจริงๆ Gundam Breaker Battlogue รู้สึกว่าน่าจะเป็นเจ้ามินิซีรีส์นะครับน่าจะเรียกอย่างนั้นมากกว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะจบไปประมาณเดือนหนึ่งละนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเพิ่งจะได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหยุดดูไปรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยให้มันจบไปก่อนแล้วเราค่อยมาดูกันก็ได้เจ้ามินิซีรีส์ตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกตอนตอนนึงก็มีไม่กี่นาทีหรอกจะมีอยู่ตอนสุดท้ายตอนเดียวนะครับที่มีความยาวมากหน่อยก็คือประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นาทีความรู้สึกหลังดู Gundam Breaker Battlogue ตั้งแต่ตอนที่สองยันตอนจบตอนที่หกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีกว่าตอนแรกซะอีกนะครับยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยในส่วนของงานภาพงานเสียงถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับภาพสวยเสียงดีดีไซน์หุ่นโอเคมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นของตัวเอกแล้วก็จะเป็นหุ่นของตัว เอ ไอ นะครับมันจะดูเหมือนหุ่นย้อมสีไปซะหน่อยแต่ว่าผมว่าหลายๆตัวเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นกันดั้มกราวไทกันดั้มวิงหรือทุกๆตัวนะครับผมว่ามันออกมาดูดีหมดสิ่งที่ผมชอบนะครับนอกจากในเรื่องของงานภาพงานเสียงแล้วเนี่ยก็ยังจะมีคอนเซปต์ต่างๆนะครับที่น่าสนใจอย่างเช่นการเอา เอ ไอ ของตัวละครนะครับมีการกล่าวถึงว่าเป็น เอ ไอ แต่จริงๆแล้วมันก็คือตัวละครในซีรีส์กันดั้มต่างๆนะครับเอามาใส่ไว้ให้ตัวละครเหล่านี้นะครับได้ขับหุ่น mobile suit ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวของเขาเองนะครับในเรื่องเรื่องนี้ด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยน่าสนใจมากๆจริงๆข้อดีของมินิซีรีส์ตัวนี้เนี่ยก็ทั่วไปนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็ตรงไปตรงมาดีนะครับก็คือมีคนร้ายนะครับออกมาทำเรื่องที่ไม่ดีนะฮะจะออกแนวก่อการร้ายเล็กๆก็ได้นะครับแต่สุดท้ายก็โดนเขาเรียกว่าเป็นพลังสามัคคีก็แล้วกันนะครับในการตบสั่งสอนนะครับผมแล้วก็ให้แนวคิดในการดำเนินชีวิตของตัวร้ายนะทำให้เจ้าตัวร้ายเนี่ยกลับตัวกลับใจนะครับแล้วก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับแพ้ไปแล้วก็กลับตัวกลับใจแล้วก็โดนตำรวจจับตามเรื่องแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับในมินิซีรีส์ของ Gundam Breaker Battlogue สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คงจะเป็น ไอ้เจ้าตัวร้ายเนี่ยแหละครับตัวร้ายเนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่าชอบมากๆเนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องของการที่เขามีกันพลาที่เท่มากๆนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของชุด costume ของเขาที่โคตรจะโดดเด่นเลยก็ไม่ใช่ทั้งสองข้อนี้แหละแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือการเล่าเรื่องที่ให้ตัวร้ายตัวเนี้ยเนื้อเรื่องมันเล่าเรื่องให้ตัวร้ายตัวนี้ดูโง่อะ <laughs> มันดูโง่จริงๆนะคือเขาขยี้ปมนี้มาได้แบบสุดยอดมากทั้งๆที่มันก็เป็นแค่มินิซีรีส์หกตอนจบคือเริ่มจากมาถึงก็แพ้นะฮะก็คือเหมือนกับว่าแพ้แชมเปี้ยนหรืออะไรสักอย่างพอแพ้ปุ๊บเนี่ยก็เกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจนะฮะพอเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยเขาก็เกิดความคิดในแง่ลบต่างๆนะครับจนกระทั่งพัฒนามาเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดในซีรีส์นี้นั่นเองซึ่งผมก็คิดว่าการที่เราเนี่ยไปแข่งอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราได้ที่สองเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดหรอกนะครับผมมองว่ามันก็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 เท่เหมือนกันนะอย่างน้อยเราก็ได้ได้เข้ารอบสุดท้ายอะถูกไหม <laughs> กันพามีดีๆไปตัดเขาทิ้งเฉยเลยนะครับ และนี่ก็คือความรู้สึกหลังดูนะครับ Gundam Breaker Battlogue นะครับก็มาทำต่อจากคลิปแรกนะฮะที่ทำไว้แค่ตอนเดียวนะครับก็ขอทำรวบเลยละกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำแบบละเอียดทุกตอนเนี่ยผมรู้สึกว่าเนื้อหามันจะจำเจไปหน่อยนะครับเพราะว่าจากการที่ผมดูมาตั้งแต่ตอนที่สองไปยันตอนที่หกผมรู้สึกว่ายังเป็นเหตุการณ์เดียวนะครับก็คือมีคนร้ายนะครับมาทำการก่อการร้ายนะและกลุ่มตัวเองเนี่ยก็ได้ทำการใช้พลังสามัคคีนะครับจัดการเจ้าตัวร้ายไปนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเจ้าตัวร้ายจะทำอะไรแบบที่ผมว่าไปเนี่ยแต่ในสายตาของประชาชนฝูง people ที่ดูการต่อสู้อยู่เนี่ยกลับมองว่าตัวร้ายเนี่ยเท่มากๆนะครับก็ก็เขาไม่รู้นี่เนาะกลายเป็นว่าในตอนจบเนี่ยก็ตัวร้ายเนี่ยก็ดูดีกันไปนะครับและนี่ก็คือความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดู Gundam Breaker Battlogue สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆของช่องทำเบแกลลิ่งนะครับใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูได้นะครับในช่อง Gundam Info ก็มีให้ดูเหมือนกันนะครับส่วนกันพลานะครับผมว่าในซีรีส์นี้มีตัวที่น่าสนใจเยอะเหมือนกันนะครับว่างๆก็จะลองหามาต่อสักตัวเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะช่องทำเพแกลลิ่งกับผมคุณอานนท์ขอลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ